ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 จะเป็นอะไรก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะ ขอดูพลังงานหน่อยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ วันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ข่าวดีอะไรจะเป็นของคุณ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเป็นเรื่องของเงินเงินทองทอง นะดูเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามามากมายเลยนะ ถ้าคุณรู้จักแบ่งสรรปันส่วนให้ดี รู้จักแบ่งเก็บ แบ่งใช้ แล้วก็แบ่งในการลงทุนเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีเงินเก็บเงินใช้มากมายเหลือเกินนะ มีโอกาสที่จะมีเงินเก็บนะ ใครที่ช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าโห ไม่มีเงินแบ่งเก็บเลยต้องบอกเลยนะ 16-30 พฤศจิกายนนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสได้เก็บเงินแล้วนะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะ ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาข่าวดีของคุณจริงๆ มีโอกาสดีๆทางการเงินหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีโอกาสมีโชคมีลาภก็ได้นะ ได้โชคได้ลาภนะทำให้มีเงินเก็บนะ มีเงินใช้จ่ายนะมีเงินที่จะสามารถมาลงทุนมาจัดสรรปันส่วนได้อะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะว่า ข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณใน 16 ถึง 30 พฤศจิกายน ว้าว ต้องบอกเลยนะ มีโอกาสที่คุณจะมี เขาเรียกว่ามีโอกาสทางการงานเข้ามานะ น่าจะมีงานเข้ามาให้ทำค่อนข้างเยอะนะ และงานที่ทำเนี่ยต้องบอกว่าคุณจะได้ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ได้ใช้ไอเดียนะ มีไอเดียที่บรรเจิด มีเป็นงานที่อาจจะ ใช้แรงกำลังหรือเวลาในการทำนิดหนึ่ง แต่ทำแล้วนะ มีโอกาสได้เงินได้ทองอ่ะขอเป็นใบสุดท้ายแล้วกันเวลายังเหลืออยู่นะข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ 16-30 พฤศจิกายนนี้ ต้องบอกว่ามีโอกาสเหลือเกินนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือด้วยนะ มันเหมือนกับคุณจะสามารถช่วยเหลือประคับประคองนะ หรือว่าดูแลคนในครอบครัวได้ด้วย คือมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งมั่นคง มีงานเข้ารัวๆ มีเงินเข้ารัวๆ มีเงินเก็บและสามารถดูแลครอบครัวได้โชคดีมาก